ความเดิมในตอนที่แล้วลูเบลนะครับที่ถูกเจ้าหน้าที่ชาเวสเนี่ยลักพาตัวไประหว่างที่เธอเนี่ยกำลังเดินทางไปยังรถบ้านของน้ามาลี ส่วนทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยก็เกิดอาการปวดหัวอย่างหนักพร้อมกับสายตาของเขาที่สลับสับเปลี่ยนไปกับอดาลินทำให้เขาเนี่ยครับเห็นภายในห้องขังที่อดาลินอยู่และอดาลินเองก็มองเห็นบ้านของนิกแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ ก่อนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดู EP ก่อนหน้าผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนและก็ใต้ description ให้นะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ในซีซั่นที่ 4 ใน EP ที่ 3 และ 4 ได้เลยครับ ต่อจากความเดิมในตอนที่แล้วเมื่อนิกนะครับได้สายตาของเขากลับคืนมาเขาเนี่ยก็ไม่รู้จะอธิบายสิ่งที่เขามองเห็นให้คนอื่นๆเนี่ยฟังได้ยังไงในเมื่อเขาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสถานที่ที่เขามองเห็นเนี่ยมันคือที่ไหนทำให้จูเลียนและจาวูรีบพานิกไปที่โรงพยาบาลในทันที ขณะเดียวกันลูเบลเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่ชาเวสพาไปยังโกดังร้างแห่งหนึ่งแล้วเจ้าหน้าที่ชาเวสเนี่ยก็ได้เผยร่างที่แท้จริงให้ลูเบลได้เห็นพร้อมกับบอกเธอขึ้นมาว่า มีคนที่ไม่ใช่ FBI กำลังหาว่าเธอเนี่ยเป็นใครและทำอะไรได้บ้างสิ่งที่เธอกำลังทำตอนนี้ไม่สำคัญเท่าสิ่งที่เธอทำได้ความสามารถในการตามหาและกำจัดเวเซนอันตรายคือพรสวรรค์ที่ล้ำค่าลองกลับไปคิดดูและฉันเนี่ยจะติดต่อไป สิ้นเสียงเจ้าหน้าที่ชาเวสก็ได้แกะเชือกที่มัดมือลูเบลออกก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบวิ่งหนีไป ส่วนทางฝั่งของนิกและจูเลียตในตอนนี้เนี่ยหมอก็ได้ทำการสแกนสมองของนิกแต่ก็ไม่พบความผิดปกติอะไรหมอเนี่ยก็เลยบอกให้เขาเนี่ยไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจระบบประสาทตาแทน พอตกดึกผู้จัดการนักมวยเนี่ยก็ได้เรียกให้ผู้ชาย3คนเข้ามาทำลายนักมวยในสังกัดของเขาที่มีชื่อว่าเคลเพื่อกระตุ้นพลังของเวเซนที่มีอยู่ในร่างกายของเคขึ้นมา ในขณะที่เคลนะครับได้ถูกผู้ชายทั้ง3เนี่ยใช้ไม้ทุบตีเขาอย่างหนักเขาเนี่ยก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมาเพื่อต่อสู้กับชายทั้ง3ก่อนที่เทรนเนอร์เนี่ยจะพาเขาขึ้นไปบนสังเวียนต่อและผลเนี่ยก็คือเขาชนะคู่ต่อสู้ได้ภายในไม่กี่วินาที ส่วนทางฝั่งของผู้จัดการเขาเนี่ยก็ได้ใช้เงินปิดปากบ๊อบบี้หนึ่งในชายทั้ง3ที่กรามหักเพราะถูกเกต่อยซึ่งบ๊อบบี้เนี่ยก็ไม่ได้พอใจในเงินที่ได้มาสักเท่าไหร่ทำให้เขาเนี่ยครับพูดทิ้งท้ายกับผู้จัดการก่อนจะจากไปว่า เงินแค่นี้เนี่ยจะไปพออะไรมันเนี่ยยังไม่จบคอยดู หลังจากนั้นผู้จัดการเนี่ยก็ได้จองคิวให้เคลเนี่ยขึ้นชกอีกครั้งโดยที่ไม่ฟังเสียงห้ามปรามของเทรนเนอร์ที่ทักท้วงเขาเลยแม้แต่น้อยเพราะเทรนเนอร์เนี่ยรู้ดีว่าเคลเนี่ยไม่ได้อยากขึ้นชกเลยแต่ผู้จัดการเนี่ยก็มองข้ามเรื่องนั้นไปอยู่ดี และเมื่อเทรนเนอร์นะครับได้เดินออกจากห้องของผู้จัดการไปบ๊อบบี้เนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาหาผู้จัดการเพื่อจะข่มขู่ให้เขาเนี่ยจัดการเรื่องทุกอย่างให้ถูกต้องไม่งั้นเนี่ยจะฟ้องคณะกรรมการว่าให้ยึดใบอนุญาตเขาแต่ผู้จัดการเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรบ๊อบบี้กลับไปเลย ขณะเดียวกันจูเลียตเนี่ยก็ได้ถามนิกถึงเรื่องรูปถ่ายของลูเบลที่จาวูเนี่ยเป็นคนนำมาให้ก่อนหน้านี้นิกเนี่ยก็เลยตอบเธอกลับไปว่า จาวูเนี่ยสงสัยลูเบลแต่ผมเนี่ยบอกความจริงกับเขาไม่ได้ผมเนี่ยไม่ใช่กริมแล้วผมเนี่ยจะบอกเขายังไง เช้าวันต่อมาจูเลียตนะครับก็เลยได้พานิกเนี่ยไปพบจักษุแพทย์ก่อนจะพบว่านิกเนี่ยมีเส้นจอประสาทตาที่มากกว่าคนอื่นหรือก็คือนิกเนี่ยสามารถมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้แต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับนิกได้อยู่ดี ส่วนทางฝั่งของแฮงค์เขาเนี่ยก็ได้ไปหามอนโดกับโรซาลี่เพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องวิธีการรักษานิกและพวกเขาเนี่ยก็คิดกันว่าจะไปหาเลนาร์ดครับเพื่อถามเรื่องน้ำที่อยู่ในขวดนั้นเพราะเลนาร์ดเนี่ยอาจจะเป็นคนปรุงมันขึ้นมาหรือไม่แน่เขาเนี่ยก็อาจจะรู้ส่วนผสมของน้ำนั่นก็ได้ ระหว่างนั้นเองบัตเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเขาเพื่อบอกถึงความชุลมุนวุ่นวายในครอบครัวอื่นๆที่เข้าร่วมงานแต่งงานของมอนโดกับโรซาลี่แล้วก็ได้เจอกับลูเบลที่เป็นกริม ซึ่งมอนโดกับโรซาลี่ก็ได้แต่บอกให้บัตเนี่ยใจเย็นๆพร้อมกับเล่าเรื่องที่นิกเนี่ยสูญเสียพลังของกริมไปให้บัตได้รู้ ส่วนทางฝั่งของบ๊อบบี้เขาเนี่ยก็ได้นัดเจอกับผู้จัดการในที่ลับตาคนแต่เมื่อผู้จัดการมาถึงแทนที่เขาเนี่ยจะได้รับเงินอย่างที่เขาหวังเอาไว้แต่เขาเนี่ยกลับต้องแลกมันด้วยชีวิตของตัวเองแทน พอถึงรุ่งเช้าวันต่อมานิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้ไปยังสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมและจ่าวูเนี่ยก็เล่ารายละเอียดให้พวกเขาฟังว่าชายที่เสียชีวิตไปนั้นมีชื่อว่าบ๊อบบี้และเขาเนี่ยก็เป็นอดีตนักมวยศพของเขาเนี่ยลอยมาตามน้ำจนถึงที่นี่อีกทั้งบริเวณหน้าอกของเขาก็ยังมีรูขนาดใหญ่4รูที่ไม่ใช่รอยกระสุน ทำให้นิกและแฮงค์นะครับได้ตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านของบ๊อบบี้กันแต่ก่อนที่นิกจะไปจ่าวูเนี่ยก็บอกกับเขาขึ้นมาว่า เราเนี่ยมีเรื่องต้องคุยกัน และนิกเนี่ยก็เลยตอบจ่าวูกลับไปว่า ได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และเมื่อพวกเขานะครับได้ไปถึงบ้านของบ๊อบบี้ภรรยาของผู้ตายเนี่ยก็ได้บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่บ๊อบบี้เนี่ยมีปากเสียงกับใครบางคนหลังจากกลับมาจากค่ายมวยแถวคิงสตันและทุกครั้งที่บ๊อบบี้เนี่ยกลับมาถึงบ้านเขาเนี่ยก็จะมีบาดแผลติดตัวกลับมาด้วย ขณะเดียวกันมอนโดกับโรซาลี่เนี่ยก็ได้ไปหาเลนาที่กำลังอยู่กับแม่และพวกเขาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับการปรุงยารักษานิกให้เลนาเนี่ยได้รู้ทำให้เลนานะครับตั้งใจจะพาพวกเขาไปสถานที่ปรุงยาของอดารินแต่พอร่างกายที่ไม่อำนวยสักเท่าไหร่แม่ของเขาเนี่ยก็เลยยื่นคำขาดที่จะให้เลนาเนี่ยนอนพักอยู่ในโรงพยาบาลและเป็นเธอเองที่จะช่วยเหลือนิกด้วยตัวเอง ซึ่งมอนโดกับโรซาลี่เนี่ยก็ค่อนข้างเกรงใจแม่ของเลนาร์ดเป็นอย่างมากแต่แม่ของเลนาร์ดเนี่ยก็บอกกับพวกเขาขึ้นมาว่า ถ้าพวกคุณเนี่ยตั้งใจจะเอาชนะเฮกเซนบีดอย่างอดารินคุณเนี่ยก็ต้องการเฮกเซนบีดอย่างฉัน และทั้งฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาคิงสตันผู้จัดการค่ายมวยเพื่อหาเบาะแสการเสียชีวิตของบ๊อบบี้แต่ผู้จัดการเนี่ยก็บอกกับพวกเขาขึ้นมาว่า บ๊อบบี้เนี่ยเกษียณแล้วแต่เขาเนี่ยแค่มาตื้ออยู่เรื่อยๆฉันเนี่ยจ่ายเงินเขาไปแค่นั้น และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยออกมาจากค่ายมวย เคลเนี่ยก็มีท่าทีลุกลนมากเพราะเขาคิดว่าตนเนี่ยเป็นคนฆ่าบ๊อบบี้ด้วยการต่อสู้กันอย่างรุนแรงก่อนหน้านี้ทำให้เขาเนี่ยออกจากค่ายมวยมาต่อยถังขยะอย่างแรงด้วยความเครียดที่เริ่มก่อตัวขึ้น ซึ่งนิกและแฮงค์นะครับก็ได้เห็นท่าทีของเคลที่ผิดปกติไปและพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางกลับไปยังสถานีตำรวจและก็ค้นประวัติของเคลก่อนจะพบว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่กับแม่แค่2คนและก็เข้าวงการมวยมาแค่ปีเดียวเท่านั้นแฮงค์เนี่ยก็ได้บอกกับนิกขึ้นมาว่า บางทีเคลเนี่ยคนในค่ายเนี่ยอาจจะเป็นเวเซนถ้าเราเนี่ยไม่รู้ว่าชนิดไหนเราเนี่ยต้องให้ลูเบลช่วย นิกเนี่ยก็เลยตอบแฮงค์กลับไปว่า ลูเบลเนี่ยไม่ใช่ตำรวจรอบที่แล้วเนี่ยเธอก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดฉันเนี่ยช่วยเธอไม่ได้ฉันเนี่ยไม่ใช่กริม แต่แฮงค์เนี่ยก็ยังคงยืนยันคำเดิมอยู่ดีเพราะการที่ลูเบลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีมันเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับการสอนเธอให้เก่งขึ้นเลย ส่วนทางฝั่งของมอนโรโรซาลี่และแม่ของเลนาร์ดพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปถึงสถานที่ปรุงยาของอดาลินเรียบร้อยแล้วและแม่ของเลนาร์ดเนี่ยก็ได้หยิบผลึกที่ตกค้างอยู่ในหม้อปรุงยาขึ้นมากินพร้อมๆกับใบหน้าของแม่เลนาร์ดที่เปลี่ยนเป็นจูเลียตในชั่วพริบตาก่อนที่แม่ของเลนาร์ดนะครับจะพูดขึ้นมาว่า เราเนี่ยต้องหาหนังสือที่เปิดไม่ได้ กลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขานะครับก็ได้เล่ารายละเอียดของคดีให้ลูเบลได้ฟังพร้อมกับยื่นโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้กับเธอเพื่อไว้ใช้ติดต่อกันก่อนที่นิกและแฮงค์นั้นจะเดินทางไปสอบปากคำแม่ของเคลแต่ก็ยังไม่พบความผิดปกติอะไร ขณะนั้นเองจาวูเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาหานิกก่อนจะบอกเขาถึงเรื่องที่พบรถของบ๊อบบี้ที่ทิ้งไว้และภายในรถเนี่ยก็มีโทรศัพท์ของเขาที่มีสายโทรออกล่าสุดเป็นสายของคิงสตันพวกเขาเนี่ยก็เลยรีบออกเดินทางไปหาคิงสตันที่ค่ายมวยกันต่อ ขณะเดียวกันทางฝั่งของลูเบลที่กำลังทำทีเป็นซ้อมมวยอยู่ในค่ายเธอเนี่ยก็ได้เข้าไปตีสนิทกับเคลจนได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเคลเนี่ยไม่ได้อยากชกมวยเลยครับแต่เขาเนี่ยแค่ทำเพื่อเงินและก็แม่ของเขาเท่านั้นเอง ซึ่งคิงสตันเนี่ยก็ได้เข้ามาเห็นลูเบลนั่งอยู่กับเคลพอดีเขาเนี่ยก็เลยบังคับให้ลูเบลขึ้นแข่งชกมวยเพื่อกันเธอให้ออกไปจากเคลทำให้ลูเบลเนี่ยต้องจำใจขึ้นไปชกกับนักมวยสาวรุ่นใหญ่ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นิกและแฮงค์เนี่ยมาถึงพอดีพวกเขาเนี่ยก็เลยดูการแข่งชกมวยของลูเบลอยู่แบบนั้นเพราะพวกเขาเนี่ยไม่อยากเปิดเผยตัวตนของเธอออกมา ต่อจากนั้นการแข่งขันชกมวยเนี่ยก็ได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆในทีแรกลูเบลเนี่ยก็สู้นักมวยสาวรุ่นใหญ่ไม่ได้ทำให้เธอนะครับต้องใช้วิธีสกปรกอย่างการกระทืบเท้าของอีกฝ่ายแล้วก็ล้มเขาลงอย่างรวดเร็วซึ่งคิงสตันเนี่ยก็พอใจในการกระทำของลูเบลมากจนเขาเนี่ยคิดจะปั้นลูเบลให้ไปถึงจุดสูงสุด และหลังจากที่ลูเบลนะครับได้เดินลงจากเวทีชกไปยังห้องแต่งตัวนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้สอบปากคำคิงสตันถึงเรื่องสายโทรศัพท์สายสุดท้ายที่คิงสตันเนี่ยได้คุยกับบ๊อบบี้ ซึ่งเขานะครับก็ได้บอกแค่เพียงว่าบ๊อบบี้เนี่ยอยากได้งานเพิ่มแต่เขาเนี่ยยุ่งอยู่กับงานใหม่เมื่อคืนนี้เลยไม่ได้ตอบรับอะไรบ๊อบบี้กลับไป และเมื่อนิกกับแฮงค์นะครับได้เดินออกจากค่ายมวยไปลูเบลเนี่ยก็ได้เดินผ่านไปเห็นเทรนเนอร์ที่ทะเลาะกับผู้จัดการโดยที่พวกเขาเนี่ยเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาทำให้ลูเบลเนี่ยรีบวิ่งไปบอกเรื่องนี้ให้นิกและแฮงค์ได้รู้ก่อนที่พวกเขาทั้ง3จะรีบเดินทางไปยังรถบ้านของน้ามาลี ขณะเดียวกันอดาลินเนี่ยก็ได้ยินเสียงของชายแปลกหน้าคนหนึ่งผ่านรูเล็กๆบนกำแพงและเขาเนี่ยก็บอกเส้นทางลับให้เธอได้ออกจากห้องขังแล้วก็ยังให้เธอเนี่ยกินอะไรบางอย่างเข้าไปอีกด้วย ส่วนทางฝั่งของมอนโดเขาเนี่ยก็หาหนังสือที่เปิดไม่ออกจนเจอและแม่ของเลนาร์ดก็ได้ใช้มีดแทงเข้าไปที่มือของตัวเองเพื่อให้เลือดของเธอเนี่ยไหลลงไปในหนังสือพร้อมกับเปิดหน้าคำสาปที่อาดาลินเนี่ยทำกับนิกเอาไว้แต่การที่เธอเนี่ยจะปรุงยารักษาขึ้นมานั้นต้องทำในสถานที่ที่บริสุทธิ์ปราศจากกลิ่นของเฮกเซนบีดอื่นพอได้ยินแบบนั้นมอนโดกับโรซาลี่เนี่ยก็เลยพาแม่ของเลนาร์ดไปยังร้านสมุนไพรกันต่อ กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และลูเบลในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็เปิดหนังสือกริมจนพบว่าคิงสตันเนี่ยคือคิงเนดิฟพวกมันเนี่ยชอบใช้ความรุนแรงมันเนี่ยจะใช้งาที่คมดุจใบมีดแทงเหยื่อจนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งบาดแผลบนร่างกายของบ๊อบบี้ก็เหมือนกับบาดแผลจากคิงเนดิฟไม่มีผิดส่วนเทรนเนอร์เขาเนี่ยก็คือฮิปสติ๊กก็อตฮอกครับพวกมันเนี่ยคล้ายกับกระทิงพวกมันเนี่ยแข็งแรงและก็ได้รับสืบทอดการต่อสู้มาด้วยแต่พวกมันเนี่ยไม่ชอบการต่อสู้แต่เมื่อพวกมันเนี่ยถูกกระตุ้นมันเนี่ยจะใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อล้มคู่ต่อสู้ลงซึ่งเคลเนี่ยก็อาจจะเป็นฮิปสติ๊กก็อตฮอกด้วยเหมือนกันเพราะเขาเนี่ยไม่ชอบการต่อสู้ ขณะนั้นเองนิกเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์ที่แจ้งเหตุพบศพเทรนเนอร์เข้ามาทำให้พวกเขาทั้ง3เนี่ยต้องรีบเดินทางไปยังสถานที่พบศพในทันที และเมื่อพวกเขาไปถึงก็ได้พบว่าศพของเทรนเนอร์ถูกทำให้เหมือนการฆ่าตัวตายแต่บริเวณหน้าอกของเขามีรอยเหมือนกับบนร่างของบ๊อบบี้ทำให้พวกเขาเนี่ยรีบเดินทางไปหาผู้จัดการเพื่อกดดันให้เขาเนี่ยสารภาพผิดออกมาแต่ผู้จัดการเนี่ยก็ยังไม่สารภาพออกมาอยู่ดีจนพวกเขาทั้ง3ได้เข้าต่อสู้กับผู้จัดการกันอย่างดุเดือดโดยที่นิกและแฮงค์ไม่สามารถสู้กับผู้จัดการได้เลยยกเว้นก็แค่ลูเบลเธอเนี่ยกระโดดขึ้นขี่คอผู้จัดการแล้วก็หักคอเขาอย่างรวดเร็วโดยที่เธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจซึ่งนิกและแฮงค์เนี่ยก็รับการฆ่านี้ไว้ที่ตัวเองเพื่อไม่ให้มีชื่อของลูเบลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หลังจากนั้นลูเบลเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปหาเคลเพื่อบอกเขาถึงเรื่องที่ไม่ต้องขึ้นชกอีกต่อไปแล้วแต่แม่ของเคลเนี่ยก็เข้ามาขัดขวางลูเบลเอาไว้เพราะแม่ของเคลเนี่ยต้องการให้เคลเป็นแชมป์โดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของเคลเลยทำให้เคลนะครับตัดสินใจใช้ไม้ฟาดแขนของตัวเองจนหักก่อนจะเดินออกจากค่ายมวยไปในที่สุดก่อนที่ EP ที่ 3 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 4 กันเลยนะครับและในตอนนี้ทางฝั่งของมอนโดและโรซาลี่พวกเขาเนี่ยก็หาส่วนผสมที่แม่ของเลนาต้องการใช้ในการปรุงยารักษาให้กับนิก ทันใดนั้นเองใครบางคนเนี่ยก็ได้ปาก้อนอิฐที่มีสัญลักษณ์ของฮุกซานเกอร์เข้ามาในร้านสมุนไพรและมันเนี่ยก็คือกับดักหมาป่าหรือว่าเป็นคำเตือนของการแต่งงานข้ามสายพันธุ์นั่นเอง ซึ่งแม่ของเลนาเนี่ยก็ได้เรียกสติของมอนโดกับโรซาลี่ให้กลับมาตั้งใจปรุงยารักษานิกแทนที่จะมัวสนใจคำเตือนบ้าบอพวกนั้น ขณะเดียวกันนิกและจูเลียที่เปิดประตูเข้าไปเรียกให้ลูเบลเนี่ยมากินข้าวพวกเขาเนี่ยก็พบว่าลูเบลเก็บข้าวของออกจากห้องไปทั้งหมดแล้วโดยที่เธอเนี่ยทิ้งหมากรุกที่แสนสำคัญของเธอเอาไว้บนโต๊ะด้วยหรือก็คือถ้าเธอเนี่ยต้องการจะไปด้วยตัวเองจริงๆเธอเนี่ยจะไม่ลืมเอาหมากรุกของเธอไปด้วยแน่นอน และอีกทางฝั่งเมืองครับในตอนนี้ซาร่าคุณแม่ลูกหนึ่งที่กำลังถูกคีธสามีเก่าที่กำลังเมาบุกเข้ามาภายในบ้านของเธอพร้อมกับทำลายร่างกายเธอและลูกชายทำให้ซาร่าเนี่ยคว้าเหล็กขึ้นมาตีคีธจนเขาเนี่ยล้มลงก่อนที่เธอเนี่ยจะพาลูกชายของเธอขึ้นรถแล้วก็ขับหนีคีธไปที่โรงพยาบาลทันทีโดยที่คีธเนี่ยตะโกนไล่หลังบอกกับเธอขึ้นมาว่า ถ้าคุณกลับมาเราเนี่ยจะฆ่าทุกคน หลังจากนั้นน้องชายของซาร่าที่มีชื่อว่าเบนก็ได้มาเยี่ยมซาร่ากับลูกชายของเธอแต่พอเขาเนี่ยได้รู้เรื่องราวว่าพี่สาวของตนเนี่ยถูกคีธทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยก็แทบจะเลือดขึ้นหน้าแต่เขาเนี่ยก็พยายามห้ามตัวเองเอาไว้ก่อนจะเดินทางกลับบ้านไป ขณะเดียวกันนิกเนี่ยก็ได้ไปที่รถบ้านของน้ามาลีแล้วก็พบกับลูเบลเข้าพอดีทำให้ลูเบลเนี่ยบอกกับนิกถึงเรื่องที่เจ้าหน้าที่ชาเวสเป็นเวเซนที่ลักพาตัวเธอไปพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้เธอเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มกำจัดเวเซน ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่เธอเนี่ยออกจากบ้านมาเพราะเธอเนี่ยกลัวว่านิกและจูเลียตจะถูกทำร้ายแต่นิกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรและเขาเนี่ยก็บอกให้ลูเบลเนี่ยกลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมเพราะการที่เธอทำแบบนี้เจ้าหน้าที่ชาเวสเนี่ยจะคิดว่าเธอบอกเรื่องนี้ให้เขาได้รู้แล้วนั่นเอง ส่วนทางฝั่งของแม่เลนาร์ดเธอเนี่ยก็ได้ปรุงยารักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่มันเนี่ยต้องใช้เวลาในการบ่มเธอเนี่ยก็เลยบอกให้มอนโรกับโรซารี่เนี่ยไปนอนและเธอเนี่ยจะเป็นคนบ่มยานี้ทั้งคืนด้วยตัวเอง ส่วนทางฝั่งของน้องชายซาร่าในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้สวดภาวนาพร้อมกับกำของเหลวบางอย่างเอาไว้ในมือเพื่อขอให้ซาร่าและลูกเนี่ยได้รับความคุ้มครอง ซึ่งคำสวดภาวนาคีธเนี่ยก็ถูกร่างโคลนที่สูงกว่าตัวของเขาเนี่ยดึงเข้าไปรัดแน่นทำให้เขาเนี่ยขาดอากาศหายใจและภายในร่างกายเนี่ยก็เต็มไปด้วยโคลนจนเสียชีวิตลงคาที่โดยที่เขาเนี่ยไม่สามารถขัดขืนอะไรมันได้เลย พอถึงรุ่งเช้าวันต่อมานิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้ไปยังที่เกิดเหตุและสภาพศพของคีธเนี่ยก็เต็มไปด้วยโคลนที่ปกคลุมไปทั่วทั้งร่างกายซึ่งพี่ชายของคีธก็เศร้าโศกและเสียใจและก็ปักใจเชื่อว่าซาร่าเนี่ยเป็นคนฆ่าคีธอย่างแน่นอน หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาซาร่ากับน้องชายของเธอส่วนลูเบลเธอเนี่ยก็ได้อยู่เป็นเพื่อนเล่นลูกชายของซาร่าเพื่อให้นิกและแฮงค์นะครับได้พูดคุยกับเรื่องที่พบศพของคีธได้อย่างสะดวกแล้วก็พบว่าซาร่ากับน้องชายไม่รู้เรื่องการเสียชีวิตของคีธเลยแม้แต่น้อย ส่วนทางฝั่งของลูเบลเธอเนี่ยก็ได้พูดคุยกับลูกชายของซาร่าจนทั้งคู่เนี่ยเริ่มสนิทกันถึงขนาดที่ลูกชายของซาร่าเนี่ยบอกกับเธอขึ้นมาว่า ถ้าพ่อเลี้ยงโกรธเขาเนี่ยจะแปลงเป็นอสูร ไม่นานนักพวกเขาทั้งสามเนี่ยก็ได้ไปที่รถบ้านของน้ามาลีเพื่อค้นหาเวเซนที่เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในครั้งนี้แต่ไม่ว่าพวกเขาเนี่ยจะค้นหามากเท่าไหร่ก็ไม่เจอเวเซนที่คล้ายคลึงกับการฆาตกรรมในครั้งนี้เลย ขณะนั้นเองน้องชายของซาร่าก็ได้โทรศัพท์เข้ามาหาแฮงค์เพื่อสารภาพการฆาตกรรมคีธทำให้พวกเขาเนี่ยรีบออกเดินทางไปหาน้องชายของซาร่าที่โบสถ์กันต่อครับ แต่เมื่อไปถึงน้องชายของซาร่าเนี่ยก็บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่เขาเนี่ยเป็นเล็บใบและตั้งแต่เมื่อศตวรรษที่ 26 ชาวยิวเนี่ยได้สร้างโกเลมขึ้นมาเพื่อปกป้องผู้คนแต่มันเนี่ยถูกตีตาว่าอันตรายเกินไปและโกเลมที่เหลืออยู่จึงถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่ห้องใต้หลังคาในโบสถ์ยิวเก่าๆซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นคนพบโกเลมที่เหลืออยู่และเขาเนี่ยก็หมดหวังหนทางเลยสวดภาวนาอ้อนวอนให้โกเลมเนี่ยช่วยปกป้องลูกชายของซาร่าทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจนำสารที่อยู่ในขวดไปตรวจสอบว่าตรงกับสารที่อยู่ในที่เกิดเหตุหรือเปล่า และผลที่ออกมามันเนี่ยก็คือตรงกันครับแต่ประเด็นก็คือพวกเขาเนี่ยจะจับโกเลมนี้ได้ยังไงและพวกเขาเนี่ยจะอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดให้อัยการฟังยังไงนั่นเอง ระหว่างนั้นเองเลนาเนี่ยก็ได้กลับมาทำงานที่สถานีตำรวจเช่นเดิมทำให้ทุกคนเนี่ยต่างยินดีในการกลับมาของเขา ส่วนทางฝั่งของน้องชายซาร่าเขาเนี่ยก็ได้อธิบายเรื่องราวต่างๆที่เขาเนี่ยเป็นคนทำให้ซาร่าได้ฟังแต่เมื่อพวกเขาเนี่ยเข้ามาภายในบ้านก็ได้เจอเข้ากับพี่ชายของคีธที่เข้ามาหาเรื่องพวกเขาอีกทางพี่ชายของคีธก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมาแล้วก็ข่มขู่ลูกชายของซาร่าอีกด้วยทำให้ซาร่านะครับรีบโทรศัพท์แจ้งเหตุให้ตำรวจได้รู้ก่อนที่พี่ชายของคีธจะเดินออกจากบ้านของพวกเขาไป และหลังจากที่นิกและแฮงค์นะครับได้รับแจ้งเหตุพวกเขาเนี่ยก็รีบเดินทางออกไปยังบ้านของซาร่าในทันทีและจาวูที่เห็นพวกเขาเนี่ยเดินออกไปแล้วจาวูเนี่ยก็ได้รีบเข้าไปคุยกับเลนาร์ดถึงเรื่องที่ลูเบลเนี่ยเป็นบุคคลต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมก่อนหน้านี้เพราะเขาเนี่ยคิดว่านิกปกป้องลูเบลด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเลนาร์ดเนี่ยก็ได้บอกกับจาวูไปว่า ผมเนี่ยจะลองคิดดู กลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงค์ครับในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ไปถึงบ้านของซาร่าและก็รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของพี่ชายคีธกันโดยที่น้องชายของซาร่าเนี่ยก็จะไปด้วยกันกับเขา แต่ก่อนที่นิกเนี่ยจะออกจากบ้านไปลูกชายของซาร่าเนี่ยก็ได้ขอร้องให้นิกเรียกลูเบลมาหาเขาเพราะเขาเนี่ยเชื่อใจลูเบลที่เห็นอสูรเหมือนกันนั่นเอง ขณะเดียวกันชายแปลกหน้าเนี่ยก็ได้พาอาดาลินไปหาลูกของเธอต่อแต่ระหว่างทางก็ได้มีใบหน้าของใครหลายคนเนี่ยโผล่มาจากกำแพงพร้อมกับส่งเสียงรบกวนพูดวนเป็นคำเดิมๆซ้ำๆให้อาดาลินเนี่ยต้องคุกเข่าและก็มือปิดหูยังช่วยไม่ได้ ทันใดนั้นเองน้ำเนี่ยก็เริ่มไหลออกมาจากตาของหน้าที่อยู่ในกำแพงพร้อมๆกับที่กำแพงเนี่ยเริ่มเคลื่อนใกล้เข้ามาบีบตัวของอดาลินจนร่างกายของเธอเนี่ยเริ่มจมลงไปในน้ำมากขึ้นเรื่อยๆและทางฝั่งของมอนโรกับโรซาลี่ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็กลับมาที่ร้านสมุนไพรแล้วก็เจอเข้ากับอดาลินที่กำลังสวมชุดของมอนโรอยู่ทำให้มอนโรเนี่ยเริ่มโกรธเคืองที่อดาลินเนี่ยทำกับนิกก่อนหน้านี้แต่โรซาลี่เนี่ยก็รีบห้ามมอนโรเอาไว้พร้อมกับพูดขึ้นว่า มันเนี่ยได้ผลมันเนี่ยใช้ได้ผลนี่เนี่ยไม่ใช่อดาลิน มอนโรเนี่ยครับก็เลยตกใจแล้วก็มองหน้าของอดาลินชัดๆและเขาเนี่ยก็รู้ว่าแท้จริงแล้วคนตรงหน้าของเขาเนี่ยก็คือแม่ของเลนาร์ดไม่ใช่อดาลินอย่างที่เขาเข้าใจทำให้เขาเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่นิกนะครับถูกอดาลินเนี่ยหลอกว่าเป็นจูเลียตได้ และแม่ของเลนาร์ดเนี่ยก็ได้แปลงร่างกลับมาเหมือนเดิมพร้อมกับบอกพวกเขาขึ้นมาว่า เราเนี่ยยังขาดส่วนผสมที่สำคัญอีกอย่างมันเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเราเลย กลับไปที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และน้องชายของซาร่าในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ไปถึงบ้านของพี่ชายคีธก่อนจะพบว่าร่างโคลนหรือว่าโกเลมเนี่ยกำลังกลืนกินพี่ชายของคีธเข้าไปทั้งเป็นต่อหน้าต่อตาของพวกเขา ทำให้น้องชายของซาร่าเนี่ยตกใจที่โกเลมนี้เนี่ยมีจริงแล้วก็บอกกับพวกเขาขึ้นมาว่า โกเลมเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ไม่ใช่ทหารรับจ้างผมเนี่ยแค่อ้อนวอนให้ช่วยปกป้องลูกของซาร่าเท่านั้นผมเนี่ยไม่ได้ขอให้โกเลมเนี่ยฆ่าใคร นิกเนี่ยก็เลยตอบน้องชายของซาร่ากลับไปว่า เจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะคอยฆ่าใครก็ตามที่ข่มขู่ลูกชายของซาร่างั้นเหรอคุณเนี่ยกำจัดมันได้ไหม ทำให้น้องชายของซาร่าก็ตอบเขากลับไปว่าได้ หลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3เนี่ยก็ได้เดินทางไปที่โบสถ์เพื่อนำเชนหรือชื่อของพระเจ้าเนี่ยเข้าไปใส่ในปากของโกเลมแต่วิธีการเรียกโกเลมออกมานั้นคือการข่มขู่ลูกชายของซาร่าให้กลัว พวกเขาเนี่ยครับก็เลยรีบเดินทางกลับไปหาลูกชายของซาร่าโดยที่แยกซาร่ากับลูกชายออกจากกันแต่น้องชายของซาร่าเนี่ยก็ข่มขู่ลูกชายของซาร่าไม่ลงก็เลยเป็นนิกนะครับที่ต้องข่มขู่เขาแทน และมันเนี่ยก็ได้ผลครับโกเลมเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากพื้นด้านหลังของนิกทำให้น้องชายของซาร่ารีบนำเชนเพื่อหวังไปยัดใส่ปากของมันแต่เขาเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จและนิกเนี่ยก็พยายามต่อสู้กับโกเลมแต่เขาเนี่ยก็ไม่มีแรงพอที่จะสู้กับมัน จนกระทั่งลูเบลนะครับได้เข้าไปช่วยนิกเอาไว้แล้วก็เป็นเธอเองที่ถูกมันเนี่ยดึงเข้าไปในร่างกายทำให้ลูกชายของซาร่าไม่สามารถมองลูเบลถูกทำลายได้เขาเนี่ยก็เลยหยิบเชนขึ้นมาแล้วก็แทงโกเลมไม่ยั้งจนโกเลมเนี่ยค่อยๆสลายหายไปในพริบตา หลังจากนั้นนิกและลูเบลเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับเล่าเรื่องราวต่างๆให้จูเลียตได้รู้ ทันใดนั้นเองมอนโรโรซาลีและแม่ของเลนาร์ดก็ได้มาที่บ้านของเขาและแม่ของเลนาร์ดเนี่ยก็บอกกับนิกขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยสร้างยารักษาคุณได้แล้วแต่ยังขาดส่วนผสมที่สำคัญและคุณเนี่ยต้องไม่ชอบมันและนั่นเนี่ยก็คือเธอไง สิ้นเสียงพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ได้หันไปมองจูเลียตกันเป็นตาเดียวก่อนที่ EP ที่ 4 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Grimm ในซีซั่นที่ 4 ใน EP ที่ 3 และ 4 ครับใน 2 EP นี้พวกผมนะครับลุ้นไปตามๆกันว่าในท้ายที่สุดแล้วนิกเนี่ยจะได้รับพลังคืนไหมและใครกันแน่ที่เป็นคนมาช่วยเหลืออดาลินส่วนลูเบลนะครับเธอเนี่ยก็เก่งขึ้นเรื่อยๆในทุก EP เลยแต่ก็เพราะมีลูเบลอยู่ก็เลยทำให้นิกเนี่ยมีตัวช่วยในตอนที่เขาเนี่ยไร้ซึ่งพลังแบบนี้และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ